อีกหนึ่งคดีนะครับเป็นคดีการหายตัวไปอย่างปริศนาของผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ทำงานอยู่ที่อบต.เพิ่มพูนทรัพย์นะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนนี้ล่วงเลยมากว่า สิบ วันแล้วท่ามกลางความกังวลใจของญาติแต่ว่าล่าสุดพบร่างแล้วนะครับถูกโบกปูนแล้วก็ทิ้งที่ป่ารกร้างจากการสืบสวนผู้ก่อเหตุคืออดีตสามีของผู้เสียชีวิตครับ ชุดสืบสวนสภ.ขุนทะเลไปพบร่างหญิงสาวในพื้นที่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลขุนทะเลครับซึ่งได้รับการยืนยันว่าเป็นศพของนางสาวกวินาที่หายตัวไป ที่จุดพบศพเนี่ยเป็นคูระบายน้ำริมถนนที่มืดแล้วก็เปลี่ยวด้วยอยู่ติดกับท่อระบายน้ำใต้ถนนที่ถูกน้ำกัดเซาะแล้วก็มีปูนโบกทับศพเอาไว้นะครับเจ้าหน้าที่ดำเนินการสอบสวนนายประสิทธิพรพัดมากเป็นอดีตสามีผู้เสียชีวิตจนให้การรับสารภาพว่าในคืนวันเกิดเหตุวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนเนี่ยมีปากเสียงกับผู้เสียชีวิตแล้วก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็ได้ใช้มือเนี่ยแหละครับบีบคอจนเสียชีวิต จากนั้นก็นำร่างไปทิ้งที่บริเวณเกิดเหตุแล้วก็เอาใบตองไปปิดทับร่างของผู้เสียชีวิตไว้ก่อนที่จะกลับไปในที่ทิ้งศพอีกครั้งหนึ่งเอาทรายแล้วก็ปูนไปโบกทับศพเพื่อที่จะอำพรางคดีครับคดีนี้ญาติของนางสาวกวินาหรือว่าฝนนะครับเป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการของอบต.เพิ่มพูนทรัพย์อำเภอบ้านนาสารเข้าแจ้งความคนหายไว้ที่สถานีตำรวจภูธรขุนทะเลอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับและทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้ลงไปแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับแล้วก็ไปสอบปากคำอดีตสามีที่หย่าร้างกันไปแล้วก็อยู่กับหญิงรายนี้เป็นคนสุดท้ายครับ